โอ้โห จินตนาการดูสิ ถ้าคุณเดินอยู่บนชายหาดสวยงามแล้วพบกับขุมสมบัติที่ดูเหมือนเหรียญเงินวาววับเกลื่อนไปทั่ว แต่จริงๆ แล้วมันคือภัยอันตรายที่อาจทำให้คุณเจ็บป่วยได้ทันที นี่แหละคือเรื่องราวสุดสะพรึงที่เกิดขึ้นจริงที่ชายหาดไหโข่วในมณฑลไหลประเทศจีนลองติดตามกันดูสิ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธรรมชาติที่น่าสนใจ แต่ยังเต็มไปด้วยคำเตือนที่คุณต้องรู้ ลองนึกภาพกันเถอะปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยากแบบนี้ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวและชาวบ้านจำนวนมากมายที่ชายหาดไหโข่วมณฑลไหลจีน เมื่อมีแถบสิ่งมีชีวิตสีเงินยาวประมาณ สอง กิโลเมตร ถูกคลื่นทะเลซัดขึ้นมาบนฝั่งสิ่งเหล่านี้ มีรูปร่างคล้ายเหรียญสีเงินวาววับจนทำให้เกิดภาพที่ตื่นตาตื่นใจมาก แต่ในความจริงแล้วมันเป็นสัญญาณเตือนอันตรายสำหรับใครที่คิดจะแตะต้องหรือเข้าใกล้มันมากเกินไป และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีกหน่อย เพราะหลายคนอาจคิดว่ามันเป็นสิ่งของราคา แต่จริง ๆ แล้วมันคือสิ่งมีชีวิตที่มีพิษร้ายแรง สิ่งมีชีวิตที่คล้ายเหรียญเงินนี้จริง ๆ แล้วคือ แมงกะพรุนพิษหรืออีกชื่อหนึ่งคือบลูบัตทอนจากข้อมูลที่แพร่กระจายบนโซเชียลมีเดียผู้คนหลายคนได้มารวมตัวกันเพื่อชม และถ่ายภาพปรากฏการณ์หาดูได้ยากนี้นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเล่าถึงประสบการณ์ของเธอว่า นี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปีที่ฉันได้เห็นภาพแบบนี้ และบางคนบอกว่ามันมีพิษที่อันตรายมากเลยทีเดียว นายหลูกังผู้บริหารสถาบันวิจัยพื้นที่ชุ่มน้ำตังกำในไหโข่วยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือ แมงกะพรุนเหียนเงิน หรือที่เรียกว่าบลูบัตทอน บลูบัตเทิล Porpita porpita ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพิษรุนแรงสูง เขาหวังว่าจะตระหนักถึงความเสี่ยงนี้ เพราะแม้มันจะตายแล้ว แต่พิษก็ยังคงอยู่ และอาจทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงเช่นผิวหนังบวมแดง หรือรู้สึกแสบร้อนเมื่อสัมผัสโดนผิวของมนุษย์ ดังนั้นเขาจึงแนะนำอย่างเด็ดขาดให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการแตะต้องสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นคนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือเด็กเล็ก เพราะผลกระทบอาจรุนแรงกว่าที่คิด ตอนนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปนั่น คือการทำความสะอาดที่ยากลำบากมาก กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้เร่งดำเนินการเก็บกวาดพื้นที่อย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยและลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อนทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความยากเย็นยิ่ง โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างคราดเพื่อตักเก็บสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ออกไปอย่างระมัดระวังมีรายงานว่าบางส่วนของพื้นที่ได้รับการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแต่ แมงกะพรุนใหม่ๆก็ยังคงถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งมาอย่างต่อเนื่องทำให้งานนี้ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสอ ดุเลยทีเดียวผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมอย่างมาจวินได้เพิ่มเติมข้อมูลที่มีประโยชน์ว่าแมงกะพรุนเหียนเงินนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ แต่ละฝูงประกอบด้วยแมงกะพรุนขนาดเล็กหลายร้อยตัวที่เชื่อมโยงกันพวกมันไม่สามารถว่ายน้ำหรือเคลื่อนที่เองได้ แต่จะลอยตามกระแสน้ำในมหาสมุทรอย่างอิสระ พวกมันจะปล่อยสารพิษเมื่อถูกกระทบกระเทือนและแม้หลังจากตายแล้วพิษก็ยังคงอยู่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนักท่องเที่ยวจึงถูกแนะนำให้หลีกเลี่ยงพื้นที่นั้น และปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญหรือกระบวนการทางธรรมชาติของคลื่นทะเลจัดการเอง หรือบางครั้งอาจต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เพื่อขนย้ายออกไปอย่างปลอดภัย และนี่คือจุดที่เรื่องอาจทำให้ใครหลายคนตกใจหรือโต้เถียงกันได้เพราะบลูบัตทอน Porpita porpita นั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่แมงกะพรุนในแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไป แต่เป็นไฮโดรซัวที่อยู่รวมกันเป็นโคโลนีหรือที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่ม Colonial Hydrozoa ซึ่งประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่าโซออย โซออยแต่ละตัวมีหน้าที่แตกต่างกันแต่ทำงานร่วมกันราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตสมบูรณ์ตัวเดียวลองนึกภาพเป็นตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับผึ้งในรังที่แต่ละตัวมีบทบาทเฉพาะแต่ทั้งหมดรวมกันเป็นระบบที่แข็งแกร่งสิ นางมีชีวิตชนิดนี้สังเกตได้ง่ายด้วยสีฟ้าใสและส่วนลอยน้ำตรงกลางที่ล้อมรอบด้วยหนวดสั่นไหวพี Porpita มักอาศัยอยู่ที่ผิวน้ำทะเลหรือส่วนบนของมหาสมุทรและเคลื่อนที่ไปตามลมกระแสน้ำและน้ำขึ้นน้ำลงในทะเลจีนเรามักพบมันตามแนวชายฝั่งของมณฑลกวางตุ้งฝูเจี้ยนและเจ้อเจียงและบางครั้งถูกใช้เป็นเครื่องมือในการคาดการณ์ช่วงเริ่มต้นของฤดูการประมงพวกมันสามารถรวมตัวกันเป็นแพขนาดใหญ่บนผิวน้ำและเมื่อมีลมแรงพัดก็จะถูกซัดเข้าสู่ชายฝั่งทำให้เกิดการเกยตื้นจำนวนมากซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชายฝั่งเช่นนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นแตกต่างกันเพราะบางคนอาจอ้างว่าปรากฏการณ์แบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ควรปล่อยไว้ให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาแทนที่จะรีบเก็บกวาดทิ้งไปทั้งหมดมันอาจเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศทะเลหรือแม้แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือมลพิษในทะเลคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มันควรเป็นสิ่งที่มนุษย์เข้าไปแทรกแซงหรือปล่อยให้ธรรมชาติจัดการเอง และถ้าคุณเคยพบสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดบนชายหาดคุณจะทำอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง หางกันเถอะเราชื่นชอบที่จะได้ยินเสียงจากทุกฝ่าย